ตอนที่ ยี่สิบสี่ โรงเรียนเหล็กสกัด หลายวันต่อมาณสถาบันเอิญ ในตอนเช้าลินเล่ทานอาหารเช้าแล้ว และตอนนี้มุ่งหน้าไปที่ภูเขาด้านหลังเตรียมตัวเริ่มฝึก ขณะที่เดินอยู่บนถนนเพื่อออกจากสถาบัน หนูเงาน้อยอยู่บนไหล่ของลินเล่กวาดมองไปทั่วทุกแห่ง มีคนค่อนข้างน้อยในสถาบันเอิญที่มีอสูรเวทเป็นผู้ติดตาม ดังนั้นจึงไม่มีผู้ใดสนใจลินเล่ที่มีหนูเงาน้อยเป็นผู้ติดตาม แต่ชั่วขณะนั้น คนนั้นไงลินเล่จอมเวทอันดับหนึ่งในหมู่นักเรียนระดับหนึ่ง เสียงดังสดใสดังมาจากข้างหน้าไม่ไกลนัก ลินเล่อดมองไปทางตำแหน่งเสียงนั้นไม่ได้ และเห็นเด็กผู้หญิงน่ารักสองคนกำลังคุยกันพลางมองมาที่เขา เมื่อลินเล่ชำเลืองมองพวกเธอเด็กผู้หญิงทั้งสองคนก็เริ่มหัวเราะต่อกระซิกกันเบาๆ เรากลายเป็นคนมีชื่อแล้ว ลินเล่ยอกตัวเอง เมื่อไม่กี่วันก่อน ผู้คนมักพูดถึงเรื่องของเขาบ่อย ตั้งแต่เขาเอาชนะแรนผู้ชนะเลิศการแข่งขันของนักเรียนระดับหนึ่ง ทุกคนยอมรับว่าเขาเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งของนักเรียนระดับหนึ่ง โอข้างหน้านี่อะไรนะ ทันใดนั้นลินเล่เห็นร่างผอมบางข้างหน้าเขา ผมสั้นสีทองกับร่างที่ผอมบางเหมือนเรโน ความรู้สึกเยือกเย็นแผ่ออกมาจากเขาขณะที่เขาเดินไปตามถนนอย่างสงบ ดิกซี่ ม่านตาของลินเล่หดตัว ดิกซี่อายุเก้าปีเหมือนกัน และความจริงเขายังอ่อนกว่าลินเล่หนึ่งเดือน แต่เด็กเก้าขวบผู้นี้กลายเป็นจอมเวทระดับสามไปแล้ว แม้ว่าจะเป็นเรื่องยากขึ้นเรื่อยๆในการฝึกฝนระดับสูงขึ้นไป เด็กอายุเก้าปี เป็นจอมเวทระดับสาม ก็ยังเป็นเรื่องประหลาดมาก นั่นดิกซี่นี่ข้าได้ยินว่า เมื่อวานในการทดสอบจอมเวทประจำปี ดิกซี่แสดงให้เห็นว่าเขามีคุณสมบัติเพียงพอจะเป็นจอมเวทระดับสี่แล้ว เด็กสาวอายุ สิบเจ็ด และ สิบแปด ปี พวกหนึ่งพูดอยู่ด้านข้าง นักเรียนในระดับสามเกือบทั้งหมด มีอายุมากกว่า สิบหก ปี มีเพียงอัจฉริยะอย่างดิกซี่ เป็นข้อยกเว้นที่ชัดเจน จอมเวทระดับสี่ ลินเล่รู้สึกว่าหัวใจของเต้นแรง พวกเขาทั้งสองอายุ เก้า ปี และดิกซี่ยังอ่อนกว่าเขาหนึ่งเดือน แต่เขาก็กลายเป็นจอมเวทระดับสี่ไปแล้ว ขณะที่ลินเล่ยังเป็นเพียงระดับสองอยู่เลย ดิกซี่มีท่าทีเยือกเย็นเหมือนน้ำแข็งขณะเดินผ่านลินเล่ ดิกซี่เป็นอัจฉริยะไม่มีผู้ใดในวัยเดียวกับเขาสามารถเทียบกับเขาได้ ลำแสงสีขาวสายหนึ่งฉายออกมาจากแหวนมังกรขด และเดลิน โคเวิร์ตปรากฏตัวอยู่ข้างๆ ลินเล่และยิ้มให้ ลินเล่ความจริงไม่มีความแตกต่างอะไรมากมายระหว่างเจ้าทั้งคู่เลย เมื่อดิกซี่เริ่มเข้าเรียนความบริสุทธิ์ของพลังจิตเขามากกว่าคนอื่น หกสิบแปด เท่า นี่หมายความว่าตั้งแต่ก่อนเริ่มฝึกความบริสุทธิ์พลังจิตของเขาก็ถึงระดับเดียวกับจอมเวทระดับสามเสียแล้ว นั่นคือเหตุผลให้ปีแรกที่เขาต้องทำก็คือสะสมพลังเวทเพื่อกลายเป็นจอมเวทระดับสาม ตอนนี้ เขาอยู่ที่สถาบันเอิญมาเกือบสองปีแล้ว ดังนั้นเป็นเรื่องธรรมดามากที่เขาจะกลายเป็นจอมเวทระดับสี่ได้ ลินเล่เข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี คนผู้นี้มีพรสวรรค์ตามธรรมชาติมากเกินไป เขาจะเกิดมาพร้อมด้วยความบริสุทธิ์พลังจิตที่มหาศาล และความสัมพันธ์ธาตุก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน เห็นได้ชัดว่าเขาต้องสะสมพลังเวทได้เร็วมาก เช่นกัน แม้ว่าการฝึกของเขาในตอนนี้จะเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว แต่ข้าคิดว่าเขาจำเป็นต้องใช้เวลาอีกสามหรือสี่ปี จึงจะเลื่อนจากจอมเวทระดับสี่เป็นระดับห้าได้ และจากระดับห้าเป็นระดับหก เขาจำเป็นต้องใช้เวลาสี่หรือห้าปี ตอนนี้เจ้าเป็นจอมเวทระดับสอง ขณะที่เขาเป็นจอมเวทระดับสี่ แต่ข้ามนอไอจอว่าภายในสิบปีเจ้าจะไล่ตามเขาทันแน่ เดลินโคเวิร์ตพูดอย่างมั่นใจ แต่ลินเล่ไม่เชื่อ เช่นนั้น ท่านปู่เดลินยิ่งคนผู้นั้นมีพรสวรรค์มากเท่าไหร่ เขาก็ก้าวหน้าเร็วขึ้นเท่านั้น เขามีพรสวรรค์มากกว่าข้า และยังมีระดับมากกว่าข้าเป็นไปได้ยังไงที่ข้าจะไล่ตามเขาทันภายในสิบปีน่ะ ลินเล่ไม่ใช่คนโง่ การเรียนที่สถาบันเอิญของเขาทำให้เขารู้ว่าจอมเวทจะเลื่อนชั้นได้นั้นยากเย็นเพียงไหน ในอดีตเดลินโคเวิร์ตบอกลินเล่ว่าเขาจะกลายเป็นจอมเวทระดับหกได้ภายในสิบปี แต่ลินเล่มักจะคลางแคลงใจในเรื่องนั้น ที่สำคัญคือในช่วงเวลานี้ ระดับความก้าวหน้าของเขาเห็นได้ชัดว่ายังไม่เพียงพอ ขณะที่เขาพูดคำเหล่านี้ ลินเล่ก็เดินออกจากประตูของสถาบันเอิญและเข้าไปภูเขาหลังสถาบันแล้ว ขณะที่ผ่านป่าเขาทันใดนั้นเดลิน โคเวิร์ตก็พูดขึ้น ลินเล่ไปที่ไหล่เขากันเถอะ ไหล่เขาใกล้ๆนะเหรอ ลินเล่สับสนนิดๆ อย่าเพิ่งถามอะไรมาก เมื่อเจ้าไปถึงแล้ว ข้าจะอธิบาย เดลินโคเวิร์ดหัวเราะ ที่เขาด้านหลังปกคลุมไปด้วยหญ้าและไม้ใหญ่ขนาดต่างๆ แต่หลังจากผ่านไประยะหนึ่งลินเล่พบสถานที่ที่น่าพึงใจตามที่เดลิน โคเวิร์ดต้องการนี่คือยอดเขาสูงหลายร้อยเมตร ลินเล่ยืนอยู่ตรงยอดเขา ท่านปู่เดลิน ท่านจะให้ข้าทำอะไรที่นี่เหรอ ลินเล่พูดอย่างสงสัย เดลินโคเวิร์ดหัวเราะกล่าวว่า ลินเล่เจ้าไม่เชื่อคำพูดของข้าที่ว่าข้าสามารถสอนให้เจ้าไล่ทันเขาในช่วงเวลาสิบปีงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าลินเล่ในฐานะที่เป็นจอมเวทผู้วิเศษระดับเซียน ความจริงข้ามีวิธีเพิ่มพูนความบริสุทธิ์ของพลังจิตผู้ฝึกฝนได้ วิธีเพิ่มพูนความบริสุทธิ์ของพลังจิตเหรอ เข้าสมาธิก็ยังไม่พอเหรอ ลินเล่มองเดลินโคเวิร์ดอย่างแคลงใจ เดลินโคเวิร์ดยิ้มใจเย็น ลินเล่ข้าเห็นด้วยว่าการเข้าสมาธินั้นให้ผลที่ดีมาก แต่หลังจากทำสมาธิแล้ว ผู้ฝึกจะรู้สึกเพลียมาก ถูกแล้ว ข้าจะรู้สึกเพลียการเข้าสมาธิทำให้ข้าต้องใช้พลังจิตไม่หยุด หลังจากใช้พลังจิตจนหมดข้าจะปล่อยให้มันได้ฟื้นฟู คงเป็นเรื่องแปลก ถ้าจะไม่เหนื่อยเลย ลินเล่ขมวดคิ้ว เดลินโคเวิร์ดพูดอย่างภูมิใจ แต่วิธีของข้าแตกต่างออกไปไม่ได้เปลืองพลังจิตเลย แม้แต่น้อย ความจริงมันเป็นความบันเทิงชนิดหนึ่ง ความบันเทิงเหรอ ลินเล่งงเข้าไปอีก ใช่แล้วนี่คือความบันเทิงแบบหนึ่ง ก็คือการสลักหินนั่นเอง ท่าทางเต็มไปด้วยความภูมิใจปรากฏอยู่บนใบหน้าของเดลินโคเวิร์ด แกะสลักหินเนี่ยนะ ลินเล่พูดอย่างประหลาดใจ เหมือนรูปสลักในสถาบันพรุกส์นะเหรอ เดลินโคเวิร์ดยิ้ม และพูดว่า ถูกต้องแล้ว เมื่อนักสลักหินคนอื่นสลัก หินพวกเขาจะใช้พลังงานมหาศาล และทำให้พวกเขาเหนื่อยล้า แต่วิธีสลักหินของข้านั้น แตกต่างออกไป แม้ว่าจะเหนื่อยในช่วงเริ่มต้นฝึกฝน แต่สุดท้ายกลับให้ผลที่ดีมาก พูดจริงเหรอ ลินเล่ไม่ค่อยอยากจะเชื่อ เดลินโคเวิร์ดจ้องหน้าเขา ลินเล่เจ้าไม่เชื่อข้าเหรอ ในฐานะจอมเวทผู้วิเศษระดับเซียนที่คนยกย่องแห่งจักรวรรดิพูเอน ในอดีตมีงานแกะสลักหลายชิ้นที่ข้าทำ ขุนนางเสนอเงินเป็นล้านเหรียญทองเพื่อขอซื้อ แต่ข้าในฐานะจอมเวทผู้วิเศษระดับเซียนจะยินดียกรูปแกะสลัก ซึ่งข้าสร้างด้วยความภูมิใจทั้งหมดให้คนอื่นได้ยังไง ท่านยอดเยี่ยมขนาดนั้นเชียว ทำไมข้าไม่เคยได้ยินชื่อของท่านในท่ามกลางปรมาจารย์นักแกะสลักคนอื่นเลยล่ะ ท่านปู่เดลิน ลินเล่ถามอย่างสงสัย เดลินโคเวิร์ตพูดอย่างไม่สบายใจ ก็ ข้าซ่อนผลงานข้าทุกชิ้นไว้ในอุโมงค์ใต้ดิน ซึ่งข้าไม่รู้แล้วว่าอยู่ที่ไหนแล้ว หลังจากผ่านไป ห้าพัน ปีข้าไม่มั่นใจว่ามันอยู่ตรงไหนอีกต่อไป ห้าพัน ปีเพียงพอต่อการทำให้มันเปลี่ยนเป็นพื้นที่กสิกรรม จักรวรรดิพูเอนทั้งหมดถูกทำลาย ใครจะรู้กันว่าเดี๋ยวนี้อุโมงค์นั้นอยู่ที่ไหน โอ้โหงั้นก็ไม่มีใครเคยได้ยินชื่อของปู่สินะ ลินเล่เริ่มหัวเราะ เจ้าไม่เชื่อข้างั้นเหรอ เดลินโคเวิร์ตจ้องมองเขา เมื่อวันนั้นเมื่อพรูฟยังเป็นเด็กน้อย เขามาหาข้าอย่างกระตือรือร้น ขอให้ข้าอนุญาตให้เขาได้ชมผลงานของข้า หลังวิจารณ์ผลงานข้าแล้ว เจ้าหนูพรูฟก็พัฒนาระดับจิตใจขึ้น และในที่สุดเขาก็กลายเป็นปรมาจารย์นักแกะสลัก ความจริงจะถือว่าเขาเป็นนักเรียนของข้าคนหนึ่งก็ว่าได้ ลินเล่ตกตะลึง พรูฟนะเหรอ ตอนนี้ลินเล่สะท้านจริงๆ พรูฟบุรุษผู้ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นนักสลักที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ ในยุคนั้นเป็นนักเรียนของเดลิน โคเวิร์ต แน่นอน ถ้าใครก็ตามบอกได้ว่าผลงานของพรุกสื่อความหมายออกมาได้สมบูรณ์แบบ งานของข้าก็คือการพยายามทำออกมาให้แตกต่างสิ้นเชิง ข้าตั้งชื่อวิธีแกะสลักของข้าว่าสำนักเหล็กสกัด สำนักเหล็กสกัดนั้นแตกต่างจากวิธีแกะสลักจากที่อื่นๆ โดยสิ้นเชิง เป็นแนวทางที่แตกต่างกันสิ้นเชิง ไม่มีอะไรเปรียบวิธีนี้ในตอนแรกเริ่มจะทำให้เหนื่อยมาก แต่เมื่อเขาเชี่ยวชาญแล้ว เจ้าจะได้ตระหนักถึงผลลัพธ์ที่แท้จริง ท่าทีมั่นใจปรากฏเต็มใบหน้าของเดลิน โคเวิร์ต พอจ้องดูลินเล่ ใบหน้าของเดลิน โคเวิร์ต ปรากฏรอยยิ้มขึ้น แต่แน่นอนว่าในอดีตข้าเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวของสำนักเหล็กสกัด จากวันนี้เป็นต้นไป เจ้าจะเป็นสมาชิกคนที่สอง ในใจของลินเล่ เขาเชื่อมั่นในตัวปู่เดลิน ดังนั้นแน่นอนว่าเขาตัดสินใจเรียนแกะสลักกับเขา และยิ่งกว่านั้น ถ้าคำพูดของเดลินโคเวิร์ตจริง และเขาสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นได้ ขณะที่กลายเป็นยอดฝีมืองานแกะสลัก แค่เพียงทักษะงานแกะสลักอย่างเดียว เขาจะสามารถส่งค่าเล่าเรียนให้น้องชายได้ การเขียนบันทึกในประวัติศาสตร์เพิ่งมีมาไม่กี่หมื่นปี ในช่วงเวลาที่ยาวนานก่อนที่ระบบการเขียนจะถูกคิดค้น การแกะสลักหินมีมานานแล้ว เดลินโคเวิร์ตพูดพลางถอนหายใจ หนึ่งแสนปี หรือแม้แต่ล้านปีที่ผ่านมา เหล่าบรรพบุรุษของเราบันทึกความทรงจำของพวกเขา และภาพที่พวกเขาเห็นในรูปแกะสลัก นี่คือวิธีบันทึกวรรณกรรม และประวัติศาสตร์ที่โบราณที่สุด ลินเล่พยักหน้าเช่นกัน ไม่มีวัฒนธรรมอื่นที่เก่าแก่ไปกว่าการแกะสลัก ผ่านมาหลายยุคสมัย การแกะสลักเป็นเรื่องยากมาก และการสร้างงานสลักด้วยแรงบันดาลใจไม่ซ้ำใครยากยิ่งกว่า บางอย่างยากที่จะทำก็ยิ่งมีมูลค่าความสำเร็จสูง ลินเล่เห็นด้วยในใจ ถ้าเขาต้องการจะวาดเส้นเส้นหนึ่ง เขาสามารถทำเช่นนั้นได้ง่าย แต่ถ้าเขาต้องการแกะสลักเส้นออกมา ก็จะกลายเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะหินแข็งเกินไป ลักษณะของหิน คุณภาพ ลาย และการใช้สีไม่เพียงมีผลต่อรูปร่างของมัน แต่ประสิทธิภาพทั้งหมด และลักษณะที่แท้จริง เราใช้เหล็กสกัดเพื่อลบส่วนเกิน และเพื่อให้ความงามตามธรรมชาติ เผยตัวออกมา นี่คือการสลักหิน วิธีการสลักหินเป็นหนทางควบคุมพื้นที่ว่าง และรูปลักษณ์ เมื่อสลักหิน ช่างจะต้องสลักจากนอกเข้าไปหาข้างใน ค่อยไปทีละก้าว ดึงรูปที่อยู่ข้างในออกมาช้าๆ และจากนั้นเขาค่อยลบส่วนเกินออก เพื่อให้รูปนั้นเห็นได้ชัดขึ้น ทั้งนี้เพื่อให้นักแกะสลักรู้ซึ้งถึงงานศิลปะของเขาอย่างเป็นธรรมชาติ นี่คือวัฏจักรแห่งความงาม ทันทีที่เขาได้เริ่มเดลินโคเวิร์ตไม่สามารถหยุดพูดเรื่องงานแกะสลักได้ แต่ลินเล่สามารถบอกได้ชัดเจนว่า เดลินโคเวิร์ตให้ความสำคัญต่อศิลปะนี้มากขนาดไหน วิธีแกะสลักหินทั้งหมดจะใช้เครื่องมือหลายอย่าง เช่น เหล็กผีเสื้อ เหล็กสกัดเหล็ก โค้งเหล็กสามเหลี่ยม ตะขอ หยกค้อนเลื่อย และอื่นๆอีกมาก สาเหตุที่มีเครื่องมือหลากหลายก็เพราะหินมีความหนาแน่นและแข็งแกร่ง ดังนั้นพวกเขาจะใช้เหล็กผีเสื้อวาดร่าง และเหล็กสกัดใช้ตัด ส่วนเหล็กสามเหลี่ยม พอได้ฟังเขาพูด ลินเล่เริ่มเข้าใจเกี่ยวกับพื้นฐานสลักหินมากขึ้น จู่ๆเดลินโคเวิร์ตก็หัวเราะ แต่วิธีการสลักหินของข้าแตกต่างจากคนอื่นสิ้นเชิง ข้าตั้งชื่อวิธีแกะสลักของข้าว่าสำนักเหล็กสกัด นั่นเป็นไปได้ยังไง ท่านจะสลักโดยใช้แค่เหล็กสกัดเหรอ ลินเล่เถียง ท่านเพิ่งบอกว่าท่านจำเป็นต้องใช้เครื่องมือมากขึ้นตัวอย่างเช่น เกล็ดของปลาท่านจะใช้เหล็กสกัดตรงสลักเอาอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางเป็นไปได้ ผิดแล้วแม้ว่าคนอื่นทำไม่ได้ แต่เราจอมเวทธาตุดินนั้นทำได้ เดลินโคเวิร์ตพูดอย่างมั่นใจ นักเวทสายธาตุดินสามารถรู้สึกได้ถึงรูปร่างหินทั้งหมด ด้วยแรงเอวที่เพียงพอ เราสามารถสลักหินโดยใช้เหล็กสกัดตรงได้ แต่แน่นอนสำนักเหล็กสกัดไม่ใช่ว่าใครก็เข้าได้ วันนี้งานที่เจ้าต้องไปทำก็คือ ซื้อเหล็กสกัดที่คมจากวันนี้เป็นต้นไป ทุกวันข้าจะใช้เวลาสามชั่วโมงแนะนำเจ้าให้เรียนวิธีสลักหิน